หมึกที่เห็นข้างหน้านะคะ เป็นหมึกกล้วยค่ะทุกคน เราเลี้ยงในระบบปิดของเราเองนะคะ มีระบบน้ำเค็มอยู่หลังร้านนะคะ จะไม่พูดถึงน้ำจิ้มก็ไม่ได้เนอะน้ำจิ้มทีเด็ดของร้านเลยนะคะ น้ำจิ้มสูตรชาวตราดร้านบ้านเพื่อนบางแสน กินแล้วติดใจทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับ vlog สั้นๆ ของร้านบ้านเพื่อนบางแสนนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูวิธีการหั่นหมึกกันนะคะ เป็นหมึกซาซิมิค่ะ อันนี้ลูกค้าสั่งมานะคะ ลูกค้าสั่งกลับบ้านสั่งกลับบ้าน แสดงเดี๋ยวพาไปดูน้องหมึกกันก่อน แสดงเราพามาดูหมึกกันค่ะหมึกที่เห็นข้างหน้านะคะ เป็นหมึกกล้วยค่ะทุกคน เนื้อสัมผัสเขาดีมากนะคะ แล้วก็เคี้ยวง่ายเนาะไม่เหนียวบางคนกินหมึกแล้วบอกว่าเหนียวอยากจะบอกหมึกกล้วยเนี่ยไม่เหนียวเลยแล้วก็ดีมาก ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ3ตัวฟรี1ตัวซึ่ง น้องเรากำลังแล่อยู่นี่ เวลาแล่นะคะ เราก็จะเอาหนังออกให้ด้วยนะคะ ลูกค้า สามารถสั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ ก็จะแล่ไปเรื่อยๆ อันนี้คือ 3 ตัวแถม1เอาง่ายๆคือ 4 ตัวทุกคนนี่นะคะ แล้วก็จะหั่นเป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้นะคะ เราเลี้ยงในระบบปิดของเราเองนะคะ มีระบบน้ำเค็มอยู่หลังร้านนะคะ
แล้วก็จัดเรียงลงกล่องสวยๆแบบนี้ คือเนื้อยังแบบกระดึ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 บอยู่เลยนะ เดี๋ยวเราให้เห็นตรงหัวนะคะนี่ ดูดิ ดูดิ ยังแบบกรึบๆอยู่เลยอะเห็นปะเห็นปะเห็นเซลล์ปะ
เฮ้ยน้องพนักงานเดินมาเอามาให้อีก3โปรนะคะ1ถาดไม้คือ1โปรนะคะ คือ4ตัว3โปรก็คือ12ตัว เดี๋ยวเราต้องเอาหมึกมาแล่ทั้งหมด12ตัวค่ะน้องเจมส์น้องเจมส์ต้อง แล่มันเข้าไปนะคะ วันนี้เอาตัวที่3มาตัวที่3มาแล้วเอา4แล้วเหรออ๋อใช่1 2 3 4ครบแล้วนะคะปิดฝาให้พี่หน่อยนะ จะไม่พูดถึงน้ำจิ้มก็ไม่ได้เนอะน้ำจิ้มทีเด็ดของร้านเลยนะคะ น้ำจิ้มสูตรชาวตราดร้านบ้านเพื่อนบางแสน กินแล้วติดใจทุกคน นี่นะคะ ลูกค้าก็รับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอบคุณมากๆนะคะ